ระวังตก
ว้าขึ้นรถจะไม่ได้แล้ว
เร่งไปข้างหลังเนอะ control ซ้ายขวา คอยใส่ด้วย เร่งไปข้างหลัง เร่งเร่งเร่ง เร่ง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 เครื่องไปข้างหลัง เออ อย่างนั้นแหละ รถตรงนั้น ตักก็กดไปตักก็กดตักลากมา ไป แล้วก็กดมือยาวๆไม่ใช่ control ซ้ำ มันต้องเช็คดูก่อนเนาะ
เออมันเทสเนาะ
ลากมา เบาๆ เองก็เดินไปถ่าย ลากมานิดนึงตักขึ้นเลย
ตักขึ้นเลย
ตักขึ้นเลย แค่นั้นแหละ
หันไปเททางนู้น
เวียงมา เวียงมาเวียงมาเทตรงนี้
เวียงเวียง มาเทตรงนี้เทเลย พอ อาเท
นี่เวียงมาอีกเวียงมาอีก เวียงมาอีกนั่นแหละ อีก อีกเทตรงนี้เท เท นั่นแหละมันต้อง sample ก่อน warm ให้เข้ามือก่อน นั่นแหละเอาแล้วก็เวียงไปตาก เวียงไปตาก เวียงไปเวียงไปตรงนู้น เวียงแรงๆ โยกแรงๆ ยังไม่เข้ามือ มาแล้วไม่เข้ามือแล้ว ให้คนทนสั้นหน่อย
โอ้เต็มปุ้งกีเลย
เออเต็มมือกีแล้วก็เวียงมา
เดี๋ยวมันคิดเอง <laughs> โอ้เราสับสนนิดนึง
มาเทตรงนี้ เทไปเท ยืนไกลๆหน่อยเทไป เทไปเลย เวียงไปตักอีกตักให้เข้ามือก่อน ฝากคนนู้นนี่